เขาวังคู่บ้าน ขนมหวานเมืองพระ เลิศล้ำศิลปะ แดนธรรมะทะเลงาม เพชรบุรีตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เคยเป็นเมืองสำคัญทางการค้า ร่องรอยศิลปะที่สะท้อนถึงความรุ่งเรืองของชุมชนในอดีต โดยเฉพาะศิลปะในยุคอยุธยาและต้นรัตนโกสินทร์ วัดเกาะยังมีหลักฐานทางจิตรกรรมที่จารึกไว้ก่อนหายไป อุโบสถวัดเกาะแก้วสุทธาราม อำเภอท่าราบ จังหวัดเพชรบุรี นอกจากจะเป็นตัวอย่างของอุโบสถจากสมัยอยุธยาเพียงไม่กี่แห่งที่ยังคงสภาพรักษาศิลปกรรมทั้งภายนอกและภายในไว้ได้อย่างสมบูรณ์ อุโบสถวัดเกาะมีขนาดไม่ใหญ่นัก ทรงสูง ฐานอ่อนโค้งสำเภา ตัวอาคารเป็นอาคารทรงไทย ด้านหน้าและด้านหลังเจาะประตูด้านละ2ช่อง มีใบเสมาล้อมรอบอุโบสถทั้ง8ทิศ เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับพระสงฆ์ทำสังฆกรรม จิตรกรรมฝาผนังภายในอุโบสถมีภาพเขียนเต็มผนังสูง 5.2 เมตร ทั้ง4ด้าน วัดเกาะจากหลักฐานที่พบ สันนิษฐานว่าวัดนี้มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เพราะภาพจิตรกรรมที่เขียนไว้ที่ผนังอุโบสถ บอกปีที่เขียนไว้เมื่อพ.ศ. 2277 ภาพด้านหน้าพระประธานที่ฝาผนังตรงกลางซึ่งอยู่ระหว่างประตูขึ้นไปจนจรดเพดานเป็นภาพจักรวาล ภาพเขาพระสุเมรุ เขาสัตตบริภัณฑ์ มีวิมานอยู่บนยอดเขาทั้ง7ยอด เขาพระสุเมรุมีวิมานของพระอินทร์เรียกว่าสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ด้านขวาเป็นพระเจดีย์จุฬามณี ด้านซ้ายเป็นต้นปริชาติ เบื้องล่างมีช้างเอราวัณ ถัดขึ้นไปเป็นวิมานชั้นต่างๆ มีดาวนักษัตร พระอาทิตย์ พระจันทร์ และพระราหู
ภาพด้านหลังพระประธานเป็นภาพมารผจญ แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นถูกเขียนเป็นปางสมาธิแทนปางมารวิชัย ท่ายืนของพระแม่ธรณีเป็นท่ายืนแบบธรรมดา แตกต่างจากที่อื่นที่จะยืนเอี้ยวกาย และที่แปลกกว่าที่อื่น คือการวางภาพมารผจญไว้ด้านหลังพระประธาน ภาพจิตรกรรมฝาผนังด้านขวาพระประธาน เป็นเรื่องพระพุทธประวัติตอนสำคัญ เรียกว่าอัฏฐมหาสถาน ลักษณะการเขียนภาพจะแบ่งผนังออกเป็นช่องๆ โดยการเขียนภาพเจดีย์และภาพฉัตรสลับกัน ตอนบนสุดของผนังเป็นช่องว่างเล็กๆ ระหว่างยอดฉัตรและยอดเจดีย์ เขียนเป็นภาพนักศิษย์วิทยาธรและคนธรรพ์ อยู่ในท่าเหาะเหินและพนมมือทุกตน ที่แม้นจะนุ่งห่มและครองผ้าอย่างฤาษี แต่ใบหน้าและรูปร่างส่วนใหญ่นั้นจะเป็นชาวต่างประเทศ
ภาพจิตรกรรมฝาผนังด้านซ้ายพระประธาน เป็นภาพเจดีย์สลับกับฉัตรเช่นเดียวกับด้านตรงข้าม แต่เป็นภาพแสดงสถานที่สำคัญที่พระพุทธเจ้าเสด็จประทับหลังจากตรัสรู้แล้ว 7 แห่ง เรียกว่า สัตตมหาสถาน ลักษณะของภาพจิตรกรรมภายในอุโบสถวัดเกาะแก้ว เป็นจิตรกรรมไทยประเพณีเขียนด้วยสีฝุ่น การเขียนใช้สีฝุ่นผสมกาว ขึ้นโครงภาพก่อนแล้วค่อยเขียนสีพื้น เว้นตัวลายที่ต้องการให้เป็นสีขาวไว้ การระบายสีพื้นหลังภาพใช้พู่กันใหญ่และระบายเร็ว ทิ้งรอยฝีแปรงไว้โดยไม่ระบายให้สีเรียบ สีที่ใช้ แดง ดำ เขียว และมีวรรณะอ่อนแก่ เกิดจากการผสมสีดังกล่าว เพื่อให้เกิดน้ำหนักและความกลมกลืนกัน พระประธานในอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปปูนปั้น ปางสมาธิ ลงรักปิดทอง ด้านข้างพระประธานมีสาวกยืนพนมมืออยู่ข้างละหนึ่งองค์ นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปปางมารวิชัย 4 องค์ ปางสมาธิ 2 องค์ ฐานพระประธานเป็นไม้จำหลักลายฐานบัวขาสิงห์ ฐานเดิมเป็นปูนปั้น ลักษณะเด่นของจิตรกรรมวัดเกาะ 1. เป็นจิตรกรรมสมัยอยุธยาที่แสดงให้รูป ลักษณะ สี องค์ประกอบของเทคนิคของจิตรกรรมสมัยอยุธยาอย่างชัดเจน 2. จิตรกรรมแสดงเรื่องพุทธประวัติหลายตอน ได้แก่ อัฏฐมหาสถาน สัตตมหาสถาน ตอนมารผจญที่ประทับรอยพระบาท ตอนเสด็จดาวดึงส์ ตอนอภิเษก ตอนพบเทวทูตทั้งสี่ เป็นต้น 3. การจัดวางองค์ประกอบภาพในแนวตั้ง โดยใช้ทรงเจดีย์และฉัตรสลับกัน แล้วมีกรอบทรงสามเหลี่ยมครอบ ทำให้เกิดเป็นแนวเส้นทรงสามเหลี่ยมซ้อนกันสองชั้น อยู่ต่อเนื่องกันเป็นหยักฟันปลา ใช้เส้นสินเธาว์แบ่งภาพ 4. แทรกภาพชาวต่างชาติไว้มาก ทั้งชาติตะวันออกและตะวันตก โดยเฉพาะชาติตะวันตก ซึ่งในสมัยกรุงศรีอยุธยามีชาวตะวันตกเดินทางเข้ามาติดต่อจำนวนมาก เมืองเพชรบุรีนับเป็นเมืองสำคัญเมืองหนึ่งในสมัยอยุธยาทั้งด้านเศรษฐกิจและการเมือง 5. เป็นส่วนหนึ่งของงานศิลปะที่หลงเหลืออยู่ สะท้อนให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเมืองที่มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ความศรัทธาอย่างแรงกล้าในพระพุทธศาสนา วัดเกาะเป็นสถานที่ที่มีจิตรกรรมฝาผนังอันทรงคุณค่าจากสมัยกรุงศรีอยุธยา อายุราว 300 ปี ซึ่งสะท้อนถึงวิถีชีวิตและความเชื่อในยุคนั้น จิตรกรรมเหล่านี้ไม่เพียงแต่บันทึกเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นผลงานศิลปะที่มีความประณีต สะท้อนถึงฝีมือช่างในสมัยอยุธยา ในปีนี้เรายังคงสามารถชื่นชมและศึกษาความงามของจิตรกรรมฝาผนังเหล่านี้ได้ แต่ในอีก 10 หรือ 20 ปีข้างหน้า อาจจะเป็นเรื่องยากขึ้น และอาจหายไปในสักวัน